สวัสดีครับ เจอกับบูม Jomreviews รีวิวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆกลับมาสู่โหมดออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปกันซะนานนะครับ วันนี้ก็ จะมาชวนเพื่อนๆวิดพื้นครับ เพื่อนๆจะวิด 30 50 หรือ 100 หรือ 150 แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกล้ามเนื้อสามารถทนทานได้เท่าไหร่ก็วิดไปเท่านั้นนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ การวิดพื้นดียังไงครับ กล้ามเนื้อ ด้านหลังแขนนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอก ด้านแผ่นหลังนะครับ รวมถึงปีกด้วยนะครับเราก็ได้กล้ามเนื้อความกระชับการเผาผลาญตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วหน้าท้องเนี่ยก็สามารถที่จะเผาผลาญจากการวิดพื้นได้ แต่ว่าสำคัญคืออยากให้เพื่อนๆวิดที่เต็มที่แล้วรู้สึกว่า 10 ครั้งสุดท้ายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสุดของกล้ามเนื้อเราแล้วนะฮะอยากให้ถึงตรงจุดนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิดพื้นสัก 150 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ การวิดพื้นดียังไงครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ไอเดียในการวิดพื้นไหมฮะ ผมนี่เหนื่อยเลยนะครับเนี่ย อย่างน้อยเราวิดพื้นไปเนี่ย ในระบบหายใจระบบหัวใจนะครับ ในเรื่องของท้องเนี่ยนะ เราก็ได้ครับหน้าอก แขนหลังนะครับ ปีกนะครับ แผ่นหลังเราก็ได้ทั้งหมด ผมว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ ใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็ได้หลายสัดส่วนความกระชับ ได้การเผาผลาญระยะสั้น เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วคลิปหน้าถ้าผมมีทริคใหม่ๆ อะไรที่ไม่เสียเวลาในการออกกำลังกาย จะมาแนะนำใหม่ครับ วันนี้ยังไงลาไปก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ